Bonjour ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ โมได้เลือกเพลงอีกหนึ่งเพลงที่มีผู้ติดตามได้ขอให้โมแปลมาแปลทุกคนค่ะ เพลงนี้ร้องโดยนักร้องชาวฝรั่งเศสที่มีชื่อว่า Vitaa กับ Slimane นะคะสองท่านนี้นะคะเป็นนักร้องคู่ที่มีชื่อเสียงมากๆเลยค่ะ ซึ่งเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงดังค่ะ ชื่อเพลงว่า Je te le donne นั่นเอง donne ตัวนี้มาจาก verbe donner ที่แปลว่าให้นะคะ ชื่อเพลงก็จะแปลว่า ฉัน je ให้นะคะ มัน le คือมันนะคะ กับเธอนั่นเองค่ะ ฉันให้มันกับเธอ ซึ่งเป็นเพลงเศร้านะคะ พูดถึงความสูญเสียนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มแปลกันเลยค่ะ เพลงนี้นะคะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่เนื้อเพลงไม่เยอะแล้วก็เข้าใจค่อนข้างง่ายค่ะ ท่อนแรกนั้นจะร้องขึ้นมาว่า Je ne sais pas faire, j'ai beau mentir, tu me ramènes à toi. Je ne sais pas faire quand t'es pas là. Je ne sais pas faire, j'ai beau sourire quand on parle de toi. Je ne sais pas faire quand t'es pas là. Je ne sais pas faire นะคะ Je ne sais pas เนี่ยจะแปลว่าไม่รู้ เติม faire ที่แปลว่าทำนะคะ เป็นกริยาแปลว่าทำข้างหลังเข้าไป ก็จะแปลว่าฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนั่นเองค่ะ J'ai beau mentir, tout me ramène à toi. Avoir beau นะคะ จะเป็นสำนวนเราจะใช้ avoir beau ตามหลังด้วยกริยาในรูปไม่ผัน จะแปลว่าไม่ว่าจุดๆเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะทำสิ่งนี้มากเท่าไหร่นะคะ ด้านหลังตอนนี้ใช้ verbe mentir ที่แปลว่าโกหก เพราะฉะนั้น j'ai beau mentir ก็จะแปลว่าไม่ว่าฉันเนี่ยจะโกหกเท่าไหร่นั่นเองค่ะ Tout ทุกอย่าง me ramène à toi ramène ตัวนี้มาจาก verbe ramener นะคะ ที่จะแปลว่านำกลับไปนั่นเองค่ะ ทุกอย่างนำฉันกลับไปหาเธอ Je ne sais pas faire ฉันไม่รู้ต้องทำยังไง Quand เมื่อนะคะ ตัวนี้จะแปลว่าเมื่อ t'es ตัวนี้ก็จะย่อมาจาก tu n'es เลยค่ะ แบบพูดเร็วๆเลยก็จะเป็นภาษาพูด เมื่อเธอไม่อยู่ quand t'es pas là นั่นเองค่ะ Je ne sais pas faire J'ai beau sourire quand on parle de toi ฉันน่ะไม่ว่าจะ sourire ค่ะ แปลว่า ยิ้ม ไม่ว่าจะยิ้มเท่าไหร่ เมื่อ on ในที่นี้ก็จะแทนคนทั่วๆไปนะคะ เรานั่นเองเมื่อเราพูดถึงเธอนะคะ Je ne sais pas faire quand t'es pas là ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเมื่อเธอไม่อยู่ค่ะ ถัดไปก็จะเป็นท่อนก่อนฮุกค่ะ ท่อนนี้ก็จะร้องว่า Je n'ai plus rien à perdre, rien à gagner, je n'ai plus de peine, plus rien à pleurer, rien c'est déjà trop, tout me semble faux, quand t'es pas là, ça ne compte pas.
Je n'ai plus rien à perdre นะคะ Je n'ai plus rien ตรงนี้จะแปลว่าแบบฉันไม่มีอะไรเหลือแล้ว à perdre perdre ตรงนี้จะแปลว่าหายหรือแปลว่าสูญเสียก็ได้ค่ะ ฉันไม่มีอะไรที่จะสูญเสียแล้วนะคะ Rien à gagner ไม่มีอะไรที่จะได้ชนะกลับมาค่ะ Je n'ai plus de peine ฉันไม่เหลือความโศกเศร้าแล้วนะคะ ne กับ plus เนี่ยจะแปลว่าไม่อะไรสักอย่างแล้ว เมื่อใช้กับ verbe avoir แบบนี้ก็คือแบบไม่มีแล้วนะคะ ฉันไม่มีความโศกเศร้าแล้ว plus rien à pleurer นะคะ ไม่มีอะไรให้ร้องไห้แล้ว Rien c'est déjà trop ไม่มีอะไรเลยนั้น มันก็มากเกินไปแล้วค่ะ c'est trop เนี่ยจะแปลว่ามากเกินไป เพิ่ม déjà เข้าไปแปลว่าแล้ว c'est déjà trop มันมากเกินไปแล้ว Tout me semble faux Tout แปลว่าทุกอย่าง semble ตัวนี้มาจาก verbe sembler ที่แปลว่าดูเหมือนว่านะคะ ทุกอย่างดูเหมือนสำหรับฉันว่ามัน faux ก็คือจะแปลว่าผิดหรือไม่ถูกต้องค่ะ ทุกอย่างมันดูผิดไปหมดสำหรับฉัน Quand t'es pas là เมื่อเธอไม่อยู่ ça ne compte pas compte ตัวนี้มาจาก verbe compter ที่แปลว่านับนะคะ เหมือนนับเลขเนี่ยเราจะเรียกว่า compter เป็นกริยาค่ะ เพราะฉะนั้น ça ne compte pas จะแปลว่ามันไม่นับนั่นเองหรือว่ามันไม่สำคัญ เมื่อเธอไม่อยู่มันไม่นับมันไม่สำคัญค่ะ ถัดจากท่อนนี้ก็จะเป็นท่อนฮุกแล้วค่ะ ท่อนฮุกนั้นจะร้องว่า Quand t'es pas là, toi, là où les mots font s'aimer les hommes, si tu l'entends, ça, je te pardonne. Quand t'es pas là, toi, là où les autres ont le cœur qui cogne, si tu le veux, prends, je te le donne. Je te le donne, donne, donne แล้วเขาก็จะซ้ำตรงนี้ไปนะคะ ท่อนฮุกก็สั้นๆแค่นี้ ร้องขึ้นมาว่า Quand t'es pas là, toi เมื่อเธอไม่อยู่ เธอนะคะ là ในที่นี้ก็จะแทนที่สถานที่ที่ไหนก็ได้ เมื่อเธอไม่อยู่อ่ะ เธอ Là où les mots font s'aimer les hommes ที่ที่ les mots เนี่ยจะแปลว่าคำพูดหรือว่าคำศัพท์นะคะ font จะแปลว่าทำมาจาก verbe faire s'aimer เนี่ยก็คือจะแปลว่ารักซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ les hommes ก็คือมนุษย์ ที่ที่คำพูดนั้นทำให้มนุษย์รักซึ่งกันและกันค่ะ Si tu l'entends ça, je te pardonne ถ้าเธอได้ยินมัน ฉันเนี่ยจะให้อภัยเธอนะคะ pardonne ตัวนี้มาจาก verbe pardonner ที่แปลว่าให้อภัย Quand t'es pas là, toi เมื่อเธอไม่อยู่ toi เธอนั้น là où les autres ont le cœur qui cogne ที่ที่คนอื่นๆน่ะมี le cœur ก็คือหัวใจนะคะ qui cogne cogne ตัวนี้มาจาก verbe cogner ที่แปลว่าชนนะคะ เหมือนเดินชนกันเนี่ยเขาจะเรียกว่า cogner นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะหมายถึงว่าหัวใจที่แบบชนกัน โมจะแปลเป็นเชิงว่าหัวใจเต้นแล้วกันค่ะ Si tu le veux, prends, je te le donne ถ้าเธอต้องการมัน เอามันไปฉันให้มันกับเธอนะคะ ซึ่ง le ตัวนี้ที่แทนมันน่ะก็คือจะแทน le cœur หัวใจนั่นเองค่ะ ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยโมเข้าใจว่าเขาพูดถึงคนที่อาจจะเสียชีวิตหรือหายไปแล้วนะคะ คือแบบไม่มีชีวิตอยู่แล้ว แล้วเขาก็บอกว่า ในแบบ เมื่อเธอไม่อยู่ตรงนี้บนโลกที่คำพูดนั้นเนี่ยทำให้มนุษย์รักซึ่งกันและกันเนี่ย ถ้าเธอได้ยินคำพูดพวกนี้ ถ้าเธอได้ยินมันนะ ฉันให้อภัยเธอ เมื่อเธอไม่อยู่ตรงที่ตรงนี้ตรงที่แบบหัวใจยังเต้นอยู่เนี่ย ถ้าเธออยากได้หัวใจที่มันเต้นนะคะ เอาไปสิ ฉันให้เธอกับมันนั่นเองค่ะ ท่อนฮุกก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีอีกท่อนหนึ่งค่ะ ท่อนนี้เขาจะร้องว่า J'ai le spleen de toi, de tes yeux, sans un signe, plus rien de nous deux. Je reste digne même si ça fait mal quand t'es pas là. Je sens ta main posée sur la mienne et le son de ta voix qui traîne. Je n'ai plus le goût de rien quand t'es pas là. J'ai le spleen นะคะ spleen ตัวนี้เนี่ยเขาทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษจะแปลว่าความโศกเศร้าค่ะ ฉันมีความโศกเศร้าถึงเธอถึงตาของเธอ Sans un signe sans ตัวนี้นะคะจะแปลว่าโดยปราศจาก หรือว่าโดยไม่มีเหมือนคำว่า without ในภาษาอังกฤษค่ะ โดยไม่มีสัญญาณใดๆนะคะ signe แปลว่าสัญญาณ plus rien ก็คือไม่เหลืออะไรแล้ว de nous deux ของเราสองคน Je reste digne digne ตัวนี้จะเป็น adjective นะคะ จะแปลว่าแบบสง่าผ่าเผย ก็คือฉันนั่นจะยังคงสง่าผ่าเผยอยู่ même si ถึงแม้ว่า ça fait mal faire mal จะแปลว่าทำให้เจ็บนั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะทำให้เจ็บ เราจะได้ยินคนพูดบ่อยๆว่า ça me fait mal มันทำให้ฉันเจ็บนะ เวลาที่เขาเจ็บหรือว่าแบบมีคนมาแกล้งทำให้เจ็บ จะบอก ça me fait mal ทำให้ฉันเจ็บนะ มาจากตัวนี้แหละค่ะ faire mal quand t'es pas là เมื่อเธอไม่อยู่ Je sens ta main posée sur la mienne ฉันรู้สึกนะคะ sens ตัวนี้มาจาก verbe sentir ฉันรู้สึกมือของเธอนั้น poser มาจาก verbe poser ที่แปลว่าวาง มือของเธอนั้นวางอยู่บนมือของฉัน sur la mienne ของฉัน et le son de ta voix qui traîne แล้วก็เสียง ของเสียงของเธอนะคะ son ตัวนี้จะแปลว่าเสียงเหมือนเสียงทั่วๆไป ส่วนวัวนี้นะคะ จะแปลว่าเสียงที่เราเปล่งออกมาเหมือนเสียงพูดเสียงร้องค่ะ และเสียงของเธอที่ยัง traîne อยู่นะคะ traîne ตัวนี้มาจาก verbe traîner ที่แปลว่าลากค่ะนั่นก็คือเสียงของเธอที่ยังแบบก้องอยู่ยังแบบทิ้งไว้อยู่ค่ะ Je n'ai plus le goût de rien goût ตัวนี้จะแปลว่ารสชาติ อันนี้ก็จะหมายความว่าฉันไม่มีรสชาติอะไรเหลืออยู่แล้ว quand t'es pas là เมื่อเธอไม่อยู่นั่นเองค่ะ สำหรับที่เหลือนะคะก็จะซ้ำกับที่ได้แปลมาแล้วนะคะ จะเป็นท่อนซ้ำนั่นเองมีท่อนฮุกท่อนก่อนฮุกค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงที่เข้าใจค่อนข้างง่ายนะคะ มีความหมายที่ค่อนข้างเศร้า พูดถึงคนที่จากไปแล้วนั่นเอง ถ้าใครมีเพลงไหนที่อยากจะให้โมแปลนะคะ ก็สามารถเขียนทิ้งไว้ให้โมในคอมเมนต์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดรูปกระดิ่งให้กับ channel นี้นะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ Merci d'être là. À bientôt.